vivo X200 Ultra ถูกเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในประเทศจีน มาพร้อมกับสเปคกล้องที่แบบโหดๆ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วจะโหดมากแค่ไหน ถ้าอยากรู้ก็กดหัวใจรัวๆ แล้วไปดูกันได้เลย มาเริ่มกันที่เรื่องเด่นๆ อย่างเรื่องของกล้องกันก่อนเลย โดย vivo X200 Ultra มาพร้อมกับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony Lighttear 818 ระยะ 35 มิล ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน1.28 นิ้ว มีเลนส์ telephoto 200 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ HP9 ระยะ 85 มิล ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน1.4 นิ้ว มีเลนส์ ultra wide 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony Lighttear 818 ระยะ 14 มิล ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน1.28 นิ้ว แถมมีปุ่มชัตเตอร์อีกด้วย มาแนวเดียวกับ iPhone เลยนะเนี่ย แถมยังมากับชิปประมวลผลภาพถึง 2 ตัว โดยมีการใช้ชิป vivo V3 Plus และ vivo VS1 ซึ่งจะช่วยยกระดับในการถ่ายภาพให้ดียิ่งขึ้น ส่วนสเปคอื่นๆ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ZEISS Master ความสว่างหน้าจออยู่ที่ 4,500 nit ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ขนาด 3 นาโนเมตร มาพร้อมกับ Android 15 มีแบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวแบบมีสาย 100 วัตต์ และแบบไร้สาย 30 วัตต์ แถมยังมีอุปกรณ์เสริมเรื่องของกล้องอีกบานเลย อย่างชุด grip และเลนส์เสริม Photography Kit เลนส์ periscope telephoto ตัวนี้ถือว่าโหดมาก มาพร้อมกับความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล ระยะ 200 มิล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.3 ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสุดในแง่ของวัสดุและการออกแบบ มีเลนส์กระจกกระจายแสง 3 ชิ้น และเลนส์กระจกโปร่งใสอีก 13 ชิ้น ทำให้ได้ภาพที่คมชัดและสีตรง และ detail แบบจัดเต็มโดยไม่ต้องพึ่ง digital zoom เลย บอกเลยว่าใครที่ชอบถ่ายรูปหรืออยากได้กล้องที่โหดๆ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบของคุณได้เลย แต่เสียดายที่ของดีแบบนี้ดันไม่เข้าไทยซะงั้น ใครคิดเห็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ